ไปดูเมนูเมนูนี้แปลกมากๆไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่านะเมนูนี้ชื่อว่าแกงส้มมดค่ะ
เฮ้ย
หือ
สดกว่านี้ไม่มีแล้วเนาะ
โอ้
บ้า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 แล้วน้องใบตอง
เขย่าปุ๊บลงหม้อปั๊บ
สดซิงซิงสดจากต้น
สด กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือสดจากต้นที่แท้จริง
เนาะ
นะใส่กันสดๆเลยค่ะมด
แกงส้มมด
ค่ะ
จริงๆเห็นปะมีไต่ออกมาด้วย
มดไม่ทันได้อำลาเลยค่ะ
เออ
ใช่คุณมดจริงๆนะคะคลิปนี้นะคะเป็นเมนูแปลกเนาะแล้วก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าปาลินหนึ่งเก้าแปดหกนะคะเขาทำเมนูนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกยังไงดีแต่ว่ามันคือแกงส้มแหละเหมือนแกงส้มทางอีสานนะคุณ
เออ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะแกงนี้มันแปลกตรงที่ว่าเขาใส่มดแดง
อืม
อืม
เหมือนปกติที่เราเคยเห็นก็จะเป็นแบบแกงใส่ไข่มดแดงอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีจะมีมดแดงลงไปด้วยบ้าง
อ่ะส่วนใหญ่จะต้องเป็นไข่มดแดงนะ
เออ
เออ
แต่อันนี้เป็นมดแดง
แต่นี่ ตัวมดแดงเลย
ล้วนๆเลยคือจากจากยอดมะม่วงอ่ะอ่ะง่ายๆลงหม้ออ่ะ
ค่ะ มาทั้งรังเลยค่ะ
ใช่คุณก็คือด้วยความแปลกเนี่ยเราก็สอบถามไปที่เจ้าของคลิปนะคะถึงเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องใส่มดแดงสดๆลงไป
เออ
รู้ไหมเหตุผลคืออะไร
คือ
อยากได้ความเปรี้ยว
ถูกต้อง
เฮ้ย
มดแดงมันจะมีความเปรี้ยวอยู่ในนั้น
อืม
แต่ มะนาวไม่ได้เหรอครับ
คือมันไม่เหมือนกันคุณ
ใช
<laughs> เหรอ
่
มันไม่เหมือนกันเวลาคุณกัดมดแดงไปอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวอ่อนๆออกมา
อืม
ถ้าคุณ
เออ
ที่ตัวมดแดง
ถ้าคุณกัดมดแดงเข้าไป
เอามันต้องม
แล้วมดแดงกัดปากคุณก่อน
ี
ใช่
คุณต้องคุณต้องรีบกัดมดแดงก่อนนะ
ผม ผมผมกลัวตรงนั้นเนี่ย <chuckles> เอาตายแล้วนะ
มันตายแล้ว ดิฉันเคยกินนะตัวมดแดงลองชิมตัวมดแดงมันจะมีความเปรี้ยวๆจริง
เป็นไง อ่ะก็จริงก็จริง
อ่ามดแดงเนี่ยเขาจะมีกรดในตัวของเขาเอง
อืม
พอนำไปปรุงอาหารจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติเหมือนเปรี้ยวซ่าตามธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใส่มะนาว
เออมันมีความเปรี้ยวซ่า
อ๋อเปรี้ยวซ่าเหรอ
อ่า
ไม่เหมือนมะนาวมะนาวมันเปรี้ยวปรี๊ดเปรี้ยวแหลม
ใช่ใช่ไม่เหมือนมะนาว มะนาวมันจะเปรี้ยวแหลมออกมาแต่อันนี้มันจะมีความแบบเปรี้ยวอ่อนๆซ่าๆนิดนึง
อืม อ่านี่ไง
อ๋อ
เอออาจจะคล้ายๆแบบพวกส้มซ่าอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจ
มะขามเปียกแทนได้ไหม
มันไม่เหมือนกัน
ก็ถ้ามีมะขามเปียกไม่มีมดก็ใส่มะขามเปียก
<laughs>
ปกติอ่ะเขาใส่มะขามเปียกได้
เออ
ใช่
ยอดมะขามอ่อน
เออ
เออ
ได้มีความ
เออ
จริงๆ
เปรี้ยวๆเหมือนกัน
อืม
บางที่อ่ะเขาก็ใส่ทั้งมดแดงทั้งยอดมะขามอ่อน
เอาให้มันสุดไปเลย
เออ
โอ้ยน้ำลายไหลทำไมเนี่ยคือจริงๆภาคอีสานอ่ะเขาก็ทำกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วแหละเพราะว่าแบบสมัยก่อนคือเหมือนแบบว่ามีอะไรก็กินเหมือนเขาพอไข่มดแดงกินได้ตัวมดแดงก็กินได้เหมือนกันนะคะก็เรียกว่าเป็นเมนูที่แปลกละกันแต่ไม่ต้องดราม่านะอันนี้มันเป็นวิถีของเขาจริงๆ
<laughs> เออ อ๋อ
จริง
ซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วดิฉันเคยเห็นจริงๆแล้วไอ้ตัวแม่แม่เป้งอ่ะของมดแดงจริงๆเขาจะไปยำได้อีกหนึ่งเมนู
โอ
อื
้
เอออันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะขอบคุณคลิป
ม
TikTok ของคุณปาลินหนึ่งเก้าแปดหกนะคะ
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งอาหาร
อืม
เป็นอาหารของชนชั้น
ชั้นสูง
ใช
สูง
่
คือมันสูงจริงๆ
กว่าจะได้มาต้องสอยนะ
คือเวลาที่แบบจะใส่ลงไปอ่ะเหมือนพรมน้ำมนต์เหมือนกันนะ
<laughs> เออเป็นสิริมงคลแหละ
ไม่ใช่อาหารที่มัน โอ๊ย เพิ่ม เพิ่มความเป็นสิริมงคลเหรอ
เนี่ย เปล่าเขย่าใบมะม่วงก้านมะม่วง
เห็นไหม โอ้เห็นไหมกว่าจะได้มามันไม่ง่ายเออเอาให้ดูกันแบบนี้เอาลองดูถ้ามีโอกาสนะคะ
อะ